สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ วันนี้มากล่าวทักทายในสวนดอกไม้พร้อมกับแสงแดดอันอบอุ่นในช่วง autumn นะคะ ตอนนี้ก็เป็นสิ้นสุดของเดือน สิงหา เพราะฉะนั้นก็จะเข้าสู่ autumn อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เอาเป็นว่านะคะวันนี้เนี่ยจะมาทำวิดีโอสรุป ก็คือหลังจากที่มาดามได้มีโอกาสไปเที่ยวปารีสมาหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ได้ทำวิดีโอให้ดูกันไปหลายวิดีโอด้วยกันนะคะ ก็หวังว่าจะชอบวิดีโอของมาดาม และวันนี้เนี่ยมาดามก็เลยอยากจะมาทำเป็นวิดีโอสรุปเรื่องของการเดินทางในระหว่างที่เราอยู่ที่ปารีสนะคะ ว่าเราใช้บริการอะไรมีมีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่าเราจะเริ่มตั้งแต่สนามบิน เริ่มจากบ้านเลยแล้วกัน เอาเริ่มจากการซื้อตั๋วเลยแล้วกันนะคะ ก็คือมาดามซื้อตั๋วเป็นมาดามกับคุณชายซื้อตั๋วเป็น business class นะคะ ก็คือ ไม่ต้องตกใจ <laughs> เราใช้คะแนนสะสมในการซื้อตั๋วนะคะ เพราะว่าคุณชายเดินทางบ่อยก็เลยมีคะแนนสะสมเยอะนะคะ เราก็นำมาใช้ในการที่จะซื้อตั๋ว business class ไปปารีสในครั้งนี้นะคะ แล้วเราไปยังไงก็คือตั้งแต่ที่บ้านเนี่ยค่ะ เราก็ขับรถกันไปนะคะ ไปที่สนามบิน แล้วเราก็จอดรถซื้อตั๋วจอดรถที่สนามบินเอาไว้ แล้วเราก็ขึ้นเครื่องไป <laughs> นะคะ ก็เหมือนเมืองไทยเราจะไปไหนเราก็ไปซื้อตั๋วจอดรถที่สนามบิน แล้วเรากลับมาเราก็ขับรถกลับอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้การเดินทางไปปารีสนะคะ มีทั้งหมดสามทางเนาะ เออสามทางแหละ <laughs> คือหนึ่งไปทางเครื่องบินนะคะ อย่างที่มาดามเลือกไปนะคะสองก็คือนั่งรถไฟไปนะคะสามก็คือไปกับเรือเฟอร์รี่ ก็คือเราเอารถไปแล้วเอารถลงเรือเฟอร์รี่ เหมือนเราไปเกาะสมุยอะค่ะ แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ทีนี้ จะเล่าให้ฟังเอา เริ่มตั้งแต่เรื่องของการเครื่องบินก่อนแล้วกันนะคะ เรื่องการเดินทางเนาะ เครื่องบิน เครื่องบิน flight สั้นๆเนาะ เพราะว่าไปฝรั่งเศสเนี่ยมันจะไม่ถึงสองชั่วโมง เพราะฉะนั้นเครื่องบินลำที่เราได้ก็คือจะเป็นเครื่องบินลำเล็ก เพราะว่าเขาบินใกล้นะคะ ทีนี้ Business Class เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเก้าอี้ที่เหมือน Business Class ลำใหญ่ทั่วไปนะคะ ก็คือเหมือนเก้าอี้ของ Economy ทั่วไปนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณไปคนเดียวคุณจะได้สองที่นั่ง ถ้าคุณไปสองคนคุณก็อาจถ้ามันเป็นสามที่นั่งคุณก็จะได้ทั้งสามที่นั่งเลย แต่ถ้าขาไปเนี่ยมาดามได้เป็นเอ่อมันเป็น โซนสองที่นั่งหมดเลย เครื่องบินลำเล็กแล้วก็เก่าด้วย <laughs> นะคะ ก็นั่งสองที่นั่งกับคุณชายนะคะ ส่วนถ้าใครมาคนเดียวก็ได้สองที่นั่งไปเลยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้นอกเหนือจากนั้นก็คือคุณได้สิทธิ์ในการใช้ Sky Priority ที่มาดามไปจะเป็นของ Air France นะคะ แล้วเราก็เป็นสมาชิกของ เค แอล เอ็ม เราก็จะได้เป็น Sky Priority นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปเช็คอินเนี่ยจะทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้นะคะที่ Airport คือคนเยอะมาก รอคิวยาวมาก เวลาคุณไปถึงคือคิวยาวเหยียด แต่ว่าเรามี Sky Priority เราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ เราไม่ต้องรอคิว ถึงจะรอก็รอแบบสั้นๆนะคะ เข้าไปผ่านตมอะไรคือทุกอย่างปื๊ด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 หมดเลย เพราะว่าคุณมีสิทธิ์ตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย พอเราเข้าไปถึงอันที่สองก็คือเราสามารถใช้ business เล่าได้นะคะ ทีนี้ตอนขาไปอย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องบินลำเก่า ก็ได้ แล้วได้นั่งข้างหน้าก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายให้ได้ดูนะคะ เพราะว่าข้างหน้าก็คือชนกับกำแพงเลย <laughs> ชนกับผนังเลยนะคะ ก็เลย ไม่ได้ถ่าย แล้วคือนอกจากนั้นเนี่ยก็คือคุณก็จะได้สิทธิ์ในการให้บริการ คือเขาก็จะมีเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟเครื่องดื่มอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิ์ตรงนั้นเราก็ยังได้เหมือนเดิมนะคะ ในการที่เรานั่ง business class ส่วนขากลับเนี่ย ขากลับเนี่ยโชคดีหน่อย คือเรามาเช็คอินแล้วเรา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 มาล่วงหน้านานมาก เพราะว่าปารีสฝนตกถล่มทลาย <laughs> วันที่มาดามกลับนะฝนตกหนักมากอ๋อขาไปจะบอกว่า flight delay หนึ่งชั่วโมง เนื่องจากที่ปารีสฝนตกเครื่องก็เลยมาช้า แล้วก็เราก็เลยต้อง delay หนึ่งชั่วโมงนะคะ พอขากลับเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าฝนตกหนักมากที่ปารีสนะคะ เราก็ delay ไปอีกหนึ่งชั่วโมง แต่ขากลับเนี่ยก็ได้เครื่องลำใหญ่หน่อย พอได้เครื่องลำใหญ่แล้วก็ลำใหม่ด้วย นี่ให้ดูในวิดีโอนะคะ อุปกรณ์ในนี้ เครื่องยังไม่ได้ออกค่ะ ฝนตกหนักมาก delay ไปหนึ่งชั่วโมง และคาดว่าจะ delay อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ และนี่นะคะ คุณชายนั่งหาวแล้วหาวอีกค่ะ อย่างที่บอกอย่างที่เคยบอกนะคะว่าถ้าปกติจะได้สองที่นั่งแบบนี้ ถ้าเป็น business class เนาะเขาก็จะให้คนละสองที่นั่ง หรือว่าถ้ามาเป็นคู่ก็จะได้ตรงกลางว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าครั้งที่ตอนมาเครื่องบินเก่ามาก ตอนนี้ขากลับเครื่องบินใหม่มาก ดูขาวสะอาดสะอ้านและที่สำคัญนี่ค่ะ จะให้ดูว่ามีอะไรเดี๋ยวนี้เขามี charger แบบนี้นะคะ ยู เอส บี รุ่นเก่าหรือว่าสาย charger ยู เอส บี รุ่นใหม่นะคะที่ที่อันเนี้ย iPhone iPhone เนี้ยมันจะอันเล็กกว่าเห็นไหมคะ ก็เสียบเข้าไปได้ แล้วก็นี่นะคะก็จะมีอันนี้สำหรับที่น้ำนะหน้าที่ทานอาหาร แต่ที่สำคัญมีอันนี้ค่ะ ให้ดูนี่นะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน นี่ค่ะ นี่ก็เปิดไปแบบที่สำหรับวาง iPad หรือไม่ก็วางโทรศัพท์นะคะ ก็คือวางโทรศัพท์อยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะคลิปให้นะคะ เอออันนี้เก๋นี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ <laughs> เก๋ๆนะคะ ทุกคนอันนี้ของใหม่ของใหม่ก็คือนี่แหละ วางวางมือถือหรือไม่ก็วาง iPad แล้วก็คลิปแบบตรงนี้ได้เลยนะคะ เออ เก๋อะเก๋เก๋ นี่นั่งนั่งอยู่เพิ่งเห็นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมอันนี้ก็คือเหมือนเดิมที่ทานอาหารนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ปกติ อืม ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่า delay ไม่รู้ว่าจะได้ออกตอนไหนนะคะ ทุกคนตอนแรกว่า delay หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้น่าจะเป็น delay สองชั่วโมงแล้วมั้ง นั่นแหละค่ะจากที่ได้ดูไปแล้วเนาะว่ามันจะเป็นประมาณนี้ขากลับเนาะก็ได้เครื่องใหม่ <laughs> แล้วก็ได้สามที่นั่งก็นั่งสบายอ้าวทีนี้พอไปถึงสนามบินเป็นไงล่ะ ไปถึงสนามบินนะคะ ทุกคนเราก็ต้องหา รถโดยสารเพื่อที่จะไปที่โรงแรม คุณสามารถไป ถ้าคุณรู้ทางหรือว่าถ้าคุณอยากจะท้าทายนิดหน่อยนะคะ คุณก็ไปรถไฟได้นะคะ แต่ว่ามาดามเนี่ยก็นั่งแท็กซี่ นั่งพอคุณลงมาตรงที่รับกระเป๋าอะค่ะ เขาจะมีตู้เหมือนตู้ เอ ที เอ็ม อะคุณก็จะไปกดว่าคุณจะไปที่ไหน แล้วมันก็จะขึ้นมานะคะ แล้วมันก็จะบอกให้ว่า fixed rate เท่าไหร่นะคะ ทีนี้ก่อนไปเนี่ยคุณชายก็search มานิดหน่อยว่าให้ไปที่ exit number สิบ นะคะ หมายเลขสิบอ่ะ มันจะเป็นเหมือนเหมือนแท็กซี่ของ airport อะค่ะ คุณจะได้ไม่ต้องกลัวว่าอะไร แต่ว่ามันจะเป็น fixed rate ทีนี้ fixed rate ของอันนี้รู้สึกจะ หกสิบสอง ยูโรนะคะ จากที่สนามบินไปถึง ไปถึง โรงแรมที่เราพักก็คือโรงแรมพูมัน ไอเฟลทาวน์นะคะ ก็คือใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมง ราคาอยู่ที่ หกสิบสอง ยูโรก็คือ fixed rate นะคะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ไปอันนั้นเพราะเพราะว่าเรา first time เราเป็นครั้งแรกเราก็สบายใจกว่านะคะ ทีนี้เรื่องแท็กซี่ตรงนั้น fixed rate นะคะที่ airport ทีนี้สิ่งที่คุณต้องสังเกตให้ดีต้องระวังนะคะ คือประสบการณ์คือตอนที่มาดามไปที่ลูฟนะคะ แล้วก็ตอนขากลับอ่ะก็เดินกันเมื่อยตุ้มแล้วเนาะก็เลย น้ำลายก็เดินเดินจนเมื่อยตุ้มแล้วก็เลยจะเรียกแท็กซี่กลับ ทีนี้ตรงที่ลูฟตรงพีระมิด glass พีระมิดนะคะ รถแท็กซี่เนี่ยจะวนเข้าวนออกตลอดเวลารับส่งผู้โดยสารนะคะ ก็สามารถถ้ามันขึ้นเขียวเราก็สามารถเรียกได้เลย ทีนี้มาดามเรียกคันแรก ปรากฏว่าเขาบอกว่า สามสิบ ยูโร เฮ้ย เราก็งง เฮ้ย แล้วทำไมไม่ไม่ไม่เป็นมิเตอร์ล่ะทำไมมาเรียก สามสิบ ยูโร เราก็ no thank you นะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ไปอีกหนึ่งอัน หนึ่งอันก็คือหนึ่งคัน <laughs> คันที่ข้างหลังนะคะ เขาก็ไม่ได้พูดว่า fixed rate นะคะ เขาก็ให้เราขึ้นได้เลย ก็กดมิเตอร์ขึ้นที่มิเตอร์เริ่มต้นที่ สองจุดหก ยูโรนะคะ เราก็ขึ้นไปขึ้นไปทีนี้เราก็เปิดแอปเลยค่ะ เปิด Google นะคะ ว่าจากเนี้ยไปถึงที่ Eiffel Tower ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็เส้นทางอะไร แค่จะดูว่าเออแท็กซี่จะพาเราวนเวียนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ปรากฏว่าก็ก็ไม่ได้วนเวียนอะไรนะคะ หรือเราไม่รู้ก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ ก็ไปตามเส้นทาง ปรากฏว่าค่าแท็กซี่ไม่ถึง สิบห้า ปอนด์ สิบสี่ สิบสี่ เอ้ยไม่ถึง สิบห้า ยูโร คือ สิบสี่ ยูโรกับอะไรนี่แหละ เอาตีว่า สิบห้า ยูโรนะทุกคน สิบห้า ยูโร กับคันแรกเรียกเรา สามสิบ ยูโร คิดดูว่ามันต่างครึ่งต่อครึ่งนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดคุณมีเวลาไม่ได้เร่งรีบอะไร ถ้าเขาเรียก fixed rate อย่าขึ้นนะคะ ถ้าเขาเรียกแบบว่าเอาราคานี้เลย อย่างเงี้ย อย่าขึ้น ก็ให้ไปที่ราคา เอ่อ เอ่อ ตามมิเตอร์ดีกว่านะคะ นั่นแหละ เรื่องที่ต้องระวังสำหรับแท็กซี่นะคะ จริงๆ คือแท็กซี่ก็ถือว่าไม่แพงนะ เพราะว่าตอนนั้น ตอนที่มาดามไปที่ Arc de Triomphe นะคะ แล้วจะไปที่มองมาร์เรียกรถแท็กซี่จากตรงนั้นเลย ก็เอ่อประมาณ สิบหก ประมาณ สิบหก ยูโรนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงอะค่ะ ก็พยายามขึ้นแท็กซี่ที่เขาเอ่อเอ่อ ชาร์จตามมิเตอร์ แต่ว่าที่ airport อะคือคุณสามารถเช็คได้นะคะ แล้วทีนี้เสร็จจาก เลือกเครื่องบินเสร็จแล้วเนาะ แท็กซี่เสร็จแล้ว แล้วทีนี้เดิน เดินจะทุกคนจะบอกให้ว่าปารีสถ้าคุณแข็งแรงพอ ถ้าคุณเป็นคนลุยๆหน่อยแล้วนะคะ เดินคุ้ม <laughs> แต่ว่า คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อย จนกระทั่งท้ายสุด รู้ตัวอีกทีคุณคุณอยากจะเอาเท้ามาพาดคอเลยทีเดียว <laughs> รู้อีกทีคือขาแบบล้ามากทุกคน ตอนเดินน่ะไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีนู่นนี่นั่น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 ให้เราดูจนเพลิดเพลินมากนะคะ แต่คุณต้องรู้ด้วย <laughs> คือมาดามอ่ะโดน Google หลอก จริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่า Google หลอกก็ไม่ได้นะ เขาก็พาไปถูกที่นะ แค่พาวนเท่านั้นเอง <laughs> หรือเพราะเราโง่เอง <laughs> นะคะ คือคุณชายอ่ะ พอจะไปไหนทีนางก็เปิด Google Map ว่าจะไปตรงเนี้ยต้องเดินไปยังไงอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะ คร่าวๆ แต่นางอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางกดแบบว่าให้รถพาไปหรือว่าเราเดินเท้านะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเท่าที่เจอเนี่ยคือเดินแบบ วกวนซอกแซกมาก ทั้งที่จริงๆแล้วพอมารู้ตอนหลังคือถ้าคุณเดินจากที่โรงแรมจากหอไอเฟล เดินไปตรงที่สะพาน แล้วคุณเดินตรงขึ้นไปไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา แล้วคุณก็จะเจอที่ที่คุณจะไปแบบง่ายๆ โดยที่คุณไม่ต้องเดินวกวน คือจากเอ่ออย่างที่มาดามไปคองคอร์ดเนาะ มันพามาดามวกวนจนเดินจนเกือบชั่วโมง ซึ่งจริงๆแล้วเดินประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึง ถ้าเดินทางตรงนะคะ แต่ไม่เป็นไรประสบการณ์ใหม่เราก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ก็ขำๆดี แล้วอีกวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งทุกคนอะจะบอกว่าถ้าจะไปที่ถ้าพักที่ใกล้ๆหอไอเฟล ก็ไม่รู้ว่าใครจะพักที่ไหน แต่ว่าถ้าพักที่ใกล้ๆหอไอเฟลเอายึดหอไอเฟลแล้วกันเนาะ แล้วจะไปที่อาร์ตเดอทริอม เดินตรงไปที่สะพานเลี้ยวซ้ายแล้วไปข้ามสะพานอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามไม่ไกลกับหอไอเฟล แต่คุณชายค่ะ อีกแล้ว นางก็เปิด Google ปรากฏว่า Google พาเราเดินไปถึงเกือบถึงเกือบถึงคองคอร์ด นะคะ ไปถึงอันนั้นอะอะไรอะไปเดินไปถึงสะพานอเล็กซานเดอร์ที่สามนะคะอเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดอร์ the Third นะคะ เดินไปถึงสะพานนั้น แล้วก็วกกลับ ข้ามสะพานแล้วก็เดินวกกลับ <laughs> คือมาดามนึกในใจ แล้วเธอจะพาฉันเดินมาให้เหนื่อยทำไมเนี่ยมาถึงสะพานแล้วก็เดินกลับไป <laughs> คือจังหวะนั้นนะ ดิฉันก็บ่นจนหูดับ <laughs> ตุ๊บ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 นางก็บอกนางขอโทษนางก็ไม่รู้ไงก็เดินตาม Google เห็นไหม Google Map เขาไม่ได้หลอกเราเพียงแต่เขา เขาก็พาเราไปถึงที่แต่เขาพาวกวน นี่คือประสบการณ์การเดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าใครที่แข็งแรงนู่นนี่นั่นดูแผนที่ให้ดีแล้วก็เดินเอาก็ได้ค่ะ ประหยัดคุ้มคุณได้เห็นทุกสิ่งอย่างในเมืองบ้านเมืองเขานะคะ เอาถัดจากเดินเสร็จแล้ว ก็มาในเรื่องของการนั่งรถไฟนะคะ รถไฟฟ้าแล้วก็รถใต้ดิน อันนี้เป็นวิธีการที่ถูกที่สุดเนาะถ้าถ้าต้องจ่ายตังค์ไม่รวมเดินเนาะก็คืออันนี้เป็นการเดินทางที่ถูกที่สุด เพราะว่าก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ ขึ้นรถบัสขึ้นรถแท็กซี่ ขึ้นรถเอ่อเอ่ออันเนี้ยมันก็ถูก เอ่อรถรถไฟมันก็ถูกกว่าอยู่แล้วนะคะ ทีนี้รถรถไฟฟ้ารถ ที่มาดามนั่งเนี่ยก็คือตอนที่เราไปพระราชวังแวร์ซายนะคะเพราะเราซื้อเป็นแพ็กเกจทัวร์ เขาก็รวมมารวมตั๋ว รถไฟรถใต้ดินก็มารับเราที่สถานีรถใต้ดินนะคะไปทีนี้คือแบบไกลมากอ่ะคือถ้าถ้าไม่มีไกด์อ่ะหลงแน่นอนนะคะเพราะหนึ่งคือมันเป็นภาษาฝรั่งเศสสองคือเราก็ไม่รู้ว่าพอเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ยจากจากชานชาลานี้ไปชานชาลานั้นไปชานชาลาคือเดินเยอะมากทุกคนเดินเยอะมากนะคะมันสิคิดดูว่าเอาพอไปถึงกลายเป็นว่า delay อีกเอากลายเป็นเสียเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงในการจากอไอเฟลไปถึง ไปถึงที่แวร์ซายพาเลสนะคะซึ่งจริงๆแล้วนั่งแท็กซี่ไปก็จะได้ไม่ต้องเมื่อย <laughs> แต่ถ้าคือแต่อย่างที่บอกว่าคือมันเป็น ถูกที่สุด แล้วก็จะบอกให้ฟังว่าในรถไฟฟ้านะ รถใต้ดินเนาะ จะมีอันเนี้ยจะมีคนที่เขามาขอเงินนะคะ เยอะมากนะคะ แต่ว่า pickpocket ก็อาจจะเยอะ แต่ว่าไม่เห็นนะคะ แต่ว่าคนมาขอเงินอ่ะจะเยอะบนรถรถใต้ดินนะคะนะ ก็ตอนเรากลับจากมองมาเราก็ขึ้นรถใต้ดินมาเหมือนกัน ถูกมากเลยทุกคน อืม คือถ้ารู้เส้นทางรู้นู่นนี่นั่นน่ะนะคะ อยากจะ challenge อะไปขึ้นขึ้นขึ้นรถไฟฟ้ากับรถใต้ดินก็จะถูกนะคะ เอาถัดจากตรงนั้นถัดจากถัดจากอะไรอะเอ่อรถอะไรเครื่องบินแท็กซี่ แล้วก็เดิน แล้วก็รถไฟฟ้ารถใต้ดินแล้วเนาะ เอามาต่อที่เรือ เรือนะคะ อันนี้ <laughs> ตลกมากเลยค่ะ เรือมันเหมือนกับเขาเรียกเป็นไม่ใช่ cruise เนาะ มันเป็นเรือที่เขาเรียกเป็น boat bus หรือไม่ก็ hop on hop off คล้ายๆกันนะคะ ขึ้นลงตามจุดท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ตามตามนี้เลยเอาให้ดูตามรูปที่ที่ขึ้นเป็นรูปเรือนะคะทุกคน มันจะบอกอยู่ว่าเขาจะลงตรงจุดไหนบ้างนะคะ ทีนี้เรือจะมาทุก สิบห้า นาที เรือจะมาทุก สิบห้า นาที แล้วก็ไปจุดตามจุดท่องเที่ยวต่างๆ ก็คุ้มนะคะ ถ้าคุณซื้อตั๋ววันเดียวเนี่ยรู้สึกจะ สิบแปด ยูโรหรือ สิบเก้า ยูโร แต่ถ้าคุณซื้อตั๋ว สอง วันจะ ยี่สิบสอง ยูโรต่อคน คุณชายดิฉันก็หวังดีค่ะ ซื้อ สอง เลยนะคะ ซื้อ สอง วัน ยี่สิบสอง ยูโร ก็เพื่อก็นางมองนางก็มองว่ามันคุ้มกว่า แต่ทีนี้เนี่ยวันแรกเราขึ้นนะคะ เราขึ้น คือได้ขึ้นครั้งเดียว เอ่อ ทั้งที่ตั๋วใช้ได้ทั้งวันนะคะ ใช้ได้ทั้งวัน แล้วก็ทั้งสองวันเลย ใช้ได้คุณจะขึ้นลงตอนไหนก็ได้นะคะ แต่เราได้ใช้แค่ครั้งเดียว สถานีเดียวด้วย เพราะว่าอะไร เพราะมันอยู่ เอ่อ พอเราเดินไปตรงนู้น เอามันต้องเดินไปตรงนั้น เอามันต้องเดินไปตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง พอวันที่สองที่จะใช้อะค่ะ กะว่า เฮ้ย ไม่ต้องเดินแล้ว เพราะเราจะไปที่ ออเซ่ museum เนาะ ทีนี้ทำยังไงเราก็ไปที่ เราจองออเซ่ museum ไว้ตอนสิบโมง ทีนี้เราก็เลยไปแต่เช้าค่ะ กะว่าจะไปขึ้นเรือแล้วก็จะไปต่อที่จะไปลงที่ออเซ่นะคะ เพราะมันมีอยู่ในนั้นด้วย ก็ไม่ต้องเดินให้เมื่อยตุ้ม ปรากฏว่าคุณชายไปเช็ค อ้าว เรือไม่มา เริ่มสิเริ่มสิบโมง <laughs> มันก็ไม่เสียดายตังค่ะ อันนี้เหมือนกับว่าเสียเสียตังค์ฟรีเนาะ เพราะว่าก็ต้อง สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ต่อคนก็ สี่สิบสี่ ยูโรเนาะ เสียตังค์ฟรีได้นั่งครั้งเดียว อืม แล้วก็คือแบบว่าเขาเริ่มสิบโมง สิบโมงเราจองไว้ museum สิบโมงเราก็ไม่ทัน ทำยังไงล่ะ เราก็เดิน <laughs> ทีนี้เดินตรงจากสะพานที่ที่เริ่มที่หอไอเฟลเนาะ เดินไปถึงสะพานอเล็กซานเดอร์ the Third อเล็กซานเดอร์ที่สามนะคะ แล้วก็เดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะถึงออเซีย museum เลย ก็ใช้เวลาทั้งหมด สามสิบห้า นาทีนะคะ เดินตรงไปเลย ไม่ต้องคดเคี้ยวเลี้ยวคดแล้วตรงเนี้ย อืม นะคะ ก็ประมาณนั้น สรุปคือนั่นแหละส่วน Hop on Hop off bus นะคะ เราไม่ได้ขึ้นนะคะ ก็ เอ่อก็หมดแล้วเนาะ <laughs> ที่ลองมาทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไปก็ หาแอปดีๆ แล้วกันเวลาเดิน หรือไม่ถ้าคุณมี map อะค่ะ มันก็จะโชว์คร่าวๆ ว่าเออคุณจะเดินไป อันนี้มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถดูได้ว่าเออคุณมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าคุณข้ามไปตรงนั้นก็จะเจออันนี้คุณคุณข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเจออันนั้นอะไรประมาณนี้คือคร่าวๆ แล้วก็เดินเอานะคะเฮ้ยมีอีกอันนึงทุกคนมีอีกหนึ่งอันอันนี้สำคัญอันนี้อันนี้อันนี้คือสนุกมากแล้วก็ประทับใจมาก นั่นก็คือจักรยานสามล้อปั่นมันเป็นจักรยานอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เหมือนกับใช้กำลังงานไฟฟ้า คือเข้าปั่นมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีกระแสไฟฟ้าขึ้นเท่านั้น อันนี้คือสนุกมาก มันมีหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เออมันมี สามสิบ นาทีแล้วก็หนึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้เรียกเขาเรียกเป็น turtle หรือเปล่า เหมือนเหมือนรถเต่าเออ นะคะ เราก็ใช้บริการก็วันนั้นอย่างที่ดูวิดีโอไปแล้วเนาะ เราเดินไปที่คองคอร์ดสุดท้ายแล้วเมื่อยตุ้มมากทุกคน แล้วหันไปเห็น หันไปจริงๆ ถ้าใครเดินไปถึงคองคอร์ดแล้วโปรดทราบคองคอร์ดแล้วก็ลูฟเลยค่ะ ถึงลูฟเลย คองคอร์ดแล้วก็เดินไปอีกนิดนึงก็ถึงลูฟเลย แล้วก็ถ้าข้ามไปอีกฝั่งก็เป็นออเซ่ museum เลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะเราอยากลอง เราอยากขึ้นขึ้นสามล้อ เราสามล้อถีบเราก็ขึ้นไปค่ะสองคนสามสิบห้ายูโรสองคนนะคะ ครึ่งชั่วโมง จริงๆ ถ้าหนึ่งชั่วโมงน่าจะดีมาก เพราะว่าคือเหมือนกับว่าถ้าคุณมีปารีสถ้าคุณไปปารีสภายในหนึ่งวัน คุณจะทำยังไงให้ได้เช็คอินได้หมด ขึ้นรถสามล้อทัวร์หนึ่งชั่วโมง คุณจะได้เช็คอินทุกที่เลยค่ะ เพราะว่าที่มาดามไปเนาะอันนี้ประทับใจมากแล้วก็สนุกมากที่สำคัญคนถีบจักรยานนะคะนางน่ารักมากเลย ทุกจุดที่เราลงนางก็มาถ่ายรูปให้นะคะ แล้วก็นางก็ขำดิฉันแหละค่ะ เพราะว่าดิฉันนี่คือสนุกกว่าเพื่อนเลย แล้วก็หน้าหน้าก็จ่อไปแบบนี้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าอยากเห็น อุ้ยตรงนั้นก็สวยตรงนี้ก็สวย สรุปคือเราได้ไปหมดเลยค่ะ ได้ไปนอตเทอร์ดามได้ไป ลูฟในวันแรกเลย แล้วก็ได้ไปลักเซมเบิร์กการ์เด้นแต่ว่าก็ไม่ได้เดินเยอะนะคะ เพราะว่าเขาให้เราลงไปแค่ถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆ ดูชมนิดๆหน่อยๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นไอเดียว่าเออคุณก็มาแล้วนะอะไรอย่างนี้มันก็เป็นแบบนี้ แต่ว่านอตเทอร์ดามยังไงมันก็ยังปิดอยู่ เพราะว่าเอ่อเอ่อตั้งแต่ไฟไหม้อะค่ะเขาก็คิดว่าน่าจะเปิดเท่าที่เท่าที่ดูข่าวเขาจะเปิดปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แต่ตอนนี้คือยังปิดอยู่นั่นเองค่ะอ้าวนั่นแหละคือสามล้อทัวร์ถ้าเกิดใครไปปารีสต้องลอง ก็มันมีทัวร์อื่นๆด้วยนะ อาจจะเป็นแบบว่าเป็นรถรถรถมอไซค์ที่มันมีนั่งข้าง หรือว่ารถเต่าเก๋ๆอะไรแบบนี้ แต่อันนั้นคืออาจจะแพงกว่าอะไรอย่างเงี้ยสามล้อ อันนี้มันก็คือถูกกว่า แต่มันก็สนุกนะ มาดามชอบนะ มันก็ไม่ได้ดูแบบไฮโซ high class แต่มันดูแบบ เออ ฉันชอบอะเออ นั่นแหละ ถ้าใครไปฉันก็แนะนำ <laughs> นะคะ ก็ลองดูหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะ อ้าว แล้วก็สุดท้ายเราก็มาจบที่สนามบินใช่ไหมคะอ่าอย่างที่บอกว่าวันสุดท้ายที่เรากลับอะค่ะ ฝนตกถล่มทลายนะคะ ฝนตกหนักมากอะคิดดู เครื่องก็เลย delay แล้ว delay อีก แต่ว่าเนื่องจากว่ามาดามไปเร็ว แล้วก็ใช้ Sky Priority เหมือนเดิม ก็เลยได้เข้าไม่ต้องเข้าคิวเลย เข้าปุ๊บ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 ก็เข้าไปเลย ก็เลยไปเดินดูนี่เลย ช้อปปิ้งต่างๆ อันนี้ <laughs> จะบอกว่าคุณชายพลาดมากเลย เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปดูไปดูในวิดีโอถัดไปนะคะ เราจะมาทำ unboxing กันค่ะ ว่าเราได้อะไรจากที่สนามบิน ฝรั่งเศสนะคะอ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ฝากดูวิดีโอปารีสด้วยนะคะ เพราะว่าอาอาจจะอาจจะเขาเรียกอะไร คือวิดีโอของมาดามจะเป็นลักษณะที่ว่าฉันเห็นอะไรคุณก็เห็นอันนั้นแหละเรียวๆ เพราะว่าตื่นเต้นจนลืมคอนเทนต์หมดเลยค่ะ ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อยู่ในหัว แค่เห็นอะไรฉันก็จับมาถ่ายเป็นอันนี้หมดแหละอ่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ unboxing นะคะ บ๊ายบาย โอ้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe ให้มาดามด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่ดอกไม้ ดอกไม้สวย